สวัสดีครับ ชวนชมนะครับ รถอเนกประสงค์น่าใช้ปีลึกๆ 1 คันนะครับ ISUZU CAMEO ปี 1994 นะครับ เครื่อง 2.5 เครื่องเดิมนะครับ หายากมากๆนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมนี่ต้องบอกว่าราคา 79,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ไปทดลองทดสอบดูรถได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แถวพันท้ายนะครับ ย่านพระราม 2 ฝั่งนู้นนะครับ ชมเลยครับว่าสวยถูกใจหรือเปล่าสไตล์นี้ เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ดูครับ ดูแลไว้อย่างดีนะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ สภาพนี้ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใครสนใจต้องรีบไปเช็ครถเจรจาสอบถามพูดคุยราคากันนะครับสำหรับผมนำหน้าที่นำเสนอครับ ปกติมันจะเป็นเครื่อง 1J บ้าง 2J บ้าง แต่ตัวเนี้ยก็ยังเป็นเครื่องเดิมและราคาก็ไม่แพงด้วยครับ 79,000 บาท โดยปกติเนี่ยจะเจอก็เกือบแสนนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเดิมสภาพสวยแบบนี้นะครับทำสีขาวก็ตาม ยุคนิยมนะครับ ลองชมดูก่อนจะถูกใจไหม เอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าชอบสนใจรีบโทรเจรจาได้เลยนะครับ ไปทดสอบตรวจสอบทดลองขับนี่นะครับ ภายในก็นั่งได้หลายคนนะครับ ขนของก็ได้เอานะครับ น่าสนใจครับ ผมก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ จากที่ดูด้วยตาเปล่าน่าสนใจครับ ที่เหลือต้องไปทดลองขับว่าจะ ยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพแบบนี้สวยเลยนี่นะครับ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ขนของได้ไปได้ทั้งครอบครัวครับ นี่เลยนะครับ ถ้าสนใจ มาชมเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นเครื่องเดิมฝาทองซะด้วยนะครับ ตัวนี้ก็แข็งแกร่งแน่นอนนะครับ ใครเล่นสายกระบะไม่พลาดแน่นอนนะครับ ลองชมดู ถ้าชอบถ้าใช่ รีบโทรรีบจัดครับ ขอบคุณครับ